สวัสดีครับวันนี้มาพบกันแล้วนะครับกับช่องช่างยนต์คนเก่งนะครับวันนี้นะครับผมพามา ดูใต้ฝากระโปรงนะครับกับToyota เจ้า Mighty X นะครับ ตัวนี้จะเป็น ตัวที่มี power แล้วนะฮะก็ อาจจะแตกต่างกับตัวเก่านิดหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันนะครับ ใต้ฝากระโปรงนะครับมันมีอุปกรณ์อะไรกันบ้างนะครับ แล้วตัวไหนทำหน้าที่ยังไงนะครับก็เริ่มกันเลยแล้วกันนะครับก็ นี่ครับตัวแรกนะครับตัวนี้นะครับเป็นกระบอกเบรกบนนะครับก็เติมน้ำมันเบรกนะครับ เติมน้ำมันเบรกตรงนี้นะครับตัวนี้เป็นหม้อลมนะครับหม้อลมเสริมนะฮะ ช่วยทำให้หม้อลมนะครับมีลมเยอะขึ้นนะครับเบรกดีขึ้นนะครับ อันต่อมานะครับก็เป็นนี่นะครับเติมกระบอกคลัตช์บนนะครับเติมน้ำมันคลัตช์บนตรงนี้นะครับ เปิดฝาเติมนะฮะ ก็ เจ้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยังเป็นเครื่องรหัส 2L นะครับคล้ายๆกันหมดนะฮะก็ อุปกรณ์ก็จะไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ ต่อไปนะครับตัวนี้เป็นกล่องฟิวส์นะครับ ขออภัยด้วยครับที่ข้ามมานะฮะ ก็ตัวนี้เป็นกล่องฟิวส์นะครับมีบอกต่างๆนะครับว่า ทำอะไรบ้างนะครับ เป็นกล่องฟิวส์ใหญ่ในรถนะฮะ ตรงนี้แบตเตอรี่ คันนี้ถ้าเดิมๆนะครับก็จะอยู่แบบนี้เลย ขั้วบวกอยู่ฝั่งนี้นะฮะขั้วลบอยู่ฝั่งนี้ เวลาถอดก็ ถอดให้ถูกนะครับ นี่ ต่อไปเป็น ตัวนี้ฉีดน้ำฝนนะครับกระป๋องเก็บน้ำนะครับ เติมตรงนี้นะฮะแล้วก็ ไฟหน้าล้วงไปในนี้นะครับถอดออกได้นะครับ ต่อไปเป็นคอมแอร์นะครับตัวนี้ ต่อกันเลยแล้วกันนะครับก็ตรงนี้เป็นระบบหม้อน้ำนะครับ เห็นไหมครับ เติมน้ำอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ เป็น พักน้ำของหม้อน้ำนะครับ แล้วก็ต่อมาตรงเครื่องนะครับเครื่องก็จะมี อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็อันนี้ฝาเติมน้ำมันเครื่องนะครับ หันทางด้านซ้ายเป็นการเปิดนะครับ ฝาปิดเหมือนเดิมนะครับ การเช็คระดับน้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับเป็นกรองอากาศนะครับจะมีที่ล็อก3อันนะครับตรงนี้นะครับ ด้านข้างนะครับแล้วก็ตรงด้านล่างนี่นะครับปลดล็อกแค่นี้นะครับ เนี่ย3อันแล้วก็ดึงออกเป็นตรงๆนะครับจะเห็นไส้มันนะฮะ ก็ต่อเลยแล้วกันนะครับตัวนี้จะเป็น น้ำมัน power นะครับต่อมาจากกระปุกปั่น power นะครับ ตัวนี้เป็น มอเตอร์ปั่นน้ำฝนนะครับ ตัวต่อไปตัวนี้นะครับยังมีสภาพคงเดิมอยู่นะครับเป็นกรองดีเซลนะครับ มีดักน้ำนะครับตัวนี้ก็เป็น เอาไว้แยกอากาศนะครับ ดึงเข้าอย่างนี้นะครับเป็นการแวกอากาศออกนะครับ ตัวนี้ไม่มีเกลียวนะฮะ ทำอย่างนี้อย่างเดียวนะครับ เบื้องต้นนะครับเป็นการปั๊มน้ำมันออกมาจากถังนะฮะ ก็คร่าวๆนะครับ ก็คร่าวๆนะครับก็มีเท่านี้นะครับกับ เจ้า Mighty X เรานะครับรถยอดฮิตนะฮะ ก็อันไหนที่ ดูแลตัวเองได้นะครับก็ ลงมาเช็คสักนิดนึงนะครับ วิธีการ ดูแลรักษาเบื้องต้นนะครับก็เช็คระบบของเหลวทั้งหมดนะครับแล้วก็ เช็คอุปกรณ์ต่างๆนะครับให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับพวกท่อยางต่างๆนะครับ มีซึมมีแตกไหมนะครับก็วันนี้มากัน เท่านี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับท่านใดที่สงสัยก็ติดต่อไปถามในเพจได้เหมือนเดิมนะครับก็ ยินดี ปรึกษาทุกท่านนะครับ ยินดีให้ความรู้นะครับเท่าที่ผมจะ รู้ทั้งหมดนะครับก็ไม่ต้องเกรงใจกันนะครับหาก คลิปมีล่าช้าบ้างหรือว่า มีการผิดทางด้านข้อมูลยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงเดี๋ยวเรา เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ